ค่ะวันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบดอกเล็กๆสวยๆแบบใหม่ด้วยริบบิ้นสามเส้นนะคะแล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะสวยๆแบบน่ารักน่ารักกันเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาว เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามนะกดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วก็เปิดให้กว้างดึงเอาเส้นที่สองออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เป็นฐานสามเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหกจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบนทับเฉียงลงมาด้านล่างแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่างสอดเข้าตรงช่องนี้ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนเสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับนะคะ นะได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามเราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบนแล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมาเอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่สามด้านบนวางลงมาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิมเราก็จะมาสานต่อกันจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะดูริบบิ้นด้วยนะคะถ้าริบบิ้นบิดจับให้เข้าที่นะ เส้นที่สามค่ะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสองเส้นแล้วพาดนะหนึ่งสองจับริบบิ้นพาดมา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 แบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ อย่างนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าแล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะมาฝั่งด้านขวามือนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะเส้นที่สองก็จะสวมเอาเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะริบบิ้นจะสวมกันทุกเส้นเลยนะต่อเลยค่ะ นี่นะคะจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะทุกเส้นทุกกลีบเลยนะคะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะที่จะจับริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าอ้อมไปด้านหลังเส้นถัดมานะคะเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยแบบนี้นะ จับตัวริบบิ้นนี้นะคะเสียบลงไปตรงตัวดอกนะ เส้นที่เราอ้อมไปด้านหลังนะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นที่เราอ้อมไปด้านหลังนี้นะคะ ตรงนี้นะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมไปด้านหลังเส้นถัดมา แล้วเอาเส้นถัดมาพาดขึ้นไปด้านบน จับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก นี่เลยนะคะ ที่ตรงกับเส้นที่เราพาดขึ้นไปด้านบนนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมานะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับกลีบให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะ ดูความสวยงามอีกนิดนึงค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึงนะคะ จับกลีบให้เข้าที่อีกนิดนึง ในแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบช่อม่วง สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ